จากนั้นกดพื้นที่ว่างเหมือนเดิมครับปุ๊บนะครับเรียบร้อยโอ้โหได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาท โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง Brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Fisch นั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับเกมก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมย้ำว่าตัวเกมอัปเดตแล้วนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อสองทุ่มสามนาทีที่ผ่านมานะครับก็มาจาก Discord เลยนะครับสำหรับการอัปเดตแล้วก็มีโค้ดใหม่วันนี้พี่จะมาอัปเดตโค้ดใหม่น่าจะเป็นคนแรกเลยนะครับในส่วนเซิร์ฟไทยพี่จะอัปเดตให้แบบรวดเร็วทันใจแน่นอนไม่รู้ว่าเป็นโค้ดเงินหรือว่าเป็นโค้ดเหยื่อนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูนะครับผมเนาะแล้วก็รหัสนี้พี่แจกฟรีๆนะครับในคลิปนี้ถ้าครบ หนึ่งพัน ไลค์นะครับพี่จะคอมเมนต์แจกไว้เลยแล้วก็รหัสนี้บอกเลยว่าโคตรตึงนะครับรหัสนี้ได้มาจากเว็บ Red Shop เลยผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับก็จะเป็นรหัส bet สี่ bet เน้นๆนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนี่ครับห้า bet หก bet เลยมั้งเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหเยอะนะ bet เยอะนะดูนี่ครับโอ้โหดูเบ็ดนะครับไม่ธรรมดานะแต่ละอันนะมีเบ็ด king ด้วยโอ้โหอย่างมาแล้วก็มียงมีเหยื่อประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าของโคตรดีนะครับอ่าเดี๋ยวเลื่อนให้ดูทีละอย่างเลยละกันนะครับเออโอเคได้อยู่มีหินนะประมาณนี้โอเคแล้วก็เงินมีเงินอยู่ล้านหกนะครับโอ้โหบอกเลยว่าใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรดีครับทีนี้เรามาดูโค้ดกันดีกว่านะครับสำหรับโค้ดใหม่ใครที่ยังไม่ได้มามาเอากับพี่เลยเดี๋ยวพี่จะแจกโค้ดนี้ให้เลยนะครับก็คือกดเข้าไปที่เมนูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างครับมันจะมีคำว่าโค้ดตรงนี้แล้วก็พี่เปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งนะครับผม พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับตัว P นะครับแล้วก็ R E H I S T O R I C นะครับผมอ่าทวนอีกรอบนึงนะครับผม P R E H I S นะครับ T O R I C นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นโค้ดนี้เลยจากนั้นกดพื้นที่ว่างเหมือนเดิมครับปุ๊บนะครับเรียบร้อยโอ้โหได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอ้โหแล้วก็ได้เหยื่อมาอีกสองเซตเน้นๆเฮ้ยโค้ดใหม่โค้ดมาว่ะบอกเลยว่าโค้ดใหม่โคตรดีนะครับมีเงินด้วยโอ้โหโคตรคุ้มใครที่แบบอยากได้โค้ดปั๊มเงินนี่สบายๆเลยครับส่วนใครที่ขี้เกียจฟาร์มนู่นนี่นั่นนะครับอยากได้เป็นไก่เงินไก่เบ็ด มาเลยราคาถูกมาตามพี่ไปดูเดี๋ยวพี่พาไปดูในเว็บ Red Shop เลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ตัดมาที่เว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยเว็บเบอร์หนึ่งในประเทศไทยยอดขายเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็สมาชิกเยอะที่สุดในประเทศไทยปลอดภัยที่สุดในโลกเลยนะครับผมลิงก์เว็บพี่แปะไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอันนี้จะเป็น map fish ก็คือ map ปลาเลยนะครับมีทั้งสี่เบ็ดนะครับไก่เบ็ด king หรือว่าไก่ อ่าสามเบ็ดนู่นนี่นั่นนะครับผมนี่ครับหรือว่าจะเป็นไก่เงินก็มีนะครับตอนนี้หมดไปแล้วไก่เงินเก้าบาทนะครับผมตอนนี้หมดไปแล้วนะครับผมนี่ครับถูกที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ หนึ่งแสน บาทในราคาเก้าบาทนั่นเองนะครับซื้อได้เลยนะครับผมก็คือตอนนี้ก็คือลง รอแอดมินลงสต็อกนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีไก่ตัน map Blox Fruits กันด้วยนะครับบอกเลยว่าโคตรดีแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากเข้ากลุ่มนะครับอยากเข้ากลุ่มรับรหัสไก่ตันฟรีๆนะครับมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาหน้าจอให้เรากดไปที่ภาพนั้นมันจะเด้งไปแชทกลุ่มเลยนะครับผมส่วนไก่ตัน Blox Fruits นี่ก็จะมีเยอะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น วี สี่ tier สิบลดราคาเหลือหกสิบเก้าบาทถูกที่สุดในประเทศไทยละราคานี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของดาบยูรูถาวรหรือว่าจะเป็นไก่ตันเก้าบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีเหมือนกันนะครับใครอยากได้รีบมาจัดกันได้เลยนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับโค้ดใหม่ก็ใส่ได้ทุกคนยกเซิร์ฟนะครับเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดจาก Discord Admin เลยนะครับพี่ก็รีบเอามาฝากให้เลยนะครับก็น่าจะเป็นคนไทยคนแรกจัดให้ตึงๆนะครับผมก็ถ้าอัปเดตหน้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะรีบมาแจกเหมือนเดิมนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้มาสั้นๆสวัสดีครับ